ปาแมนนะคะ อยู่ข้างหน้ากล้องนี้ค่ะ วันนี้พวกเรา น้องหมาจรใช่ไหม ไม่ใช่จรนี้ไม่จรแล้วยาย <laughs> น้องแพนด้าอยู่ด้านหลังค่ะ ส่วนปาแมนกับพี่บุญอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะว่ายายเห็นมีนกกระสา นกกระยางไม่ใช่นกกระสาค่ะ นกกระยางมาอยู่ ริมน้ำนี่แหละเขามาหากินปลา นี่ ก็เลยจะให้ท่านผู้ชมได้เห็น นกกระสานกกระยางของยายเนี่ยแหละ มันมา ทุกวันยิ่งฝนตกทั้งคืนอย่างนี้นะคะ ยิ่งมาใหญ่เลยค่ะ ให้เห็นภาพก่อน มากินปลา ปลาเยอะมากเลยหรือไงก็ไม่รู้นะ ยายนกกระยาง เนี่ยค่ะ ตัวขาวๆเดินดุ่มดำดุ่มดำไปทางโน้นเลยค่ะ ขอบคุณหนึ่งไลค์หนึ่งท่านผู้ชมนะคะ ตอนนี้เด็กๆยังไม่ได้กินข้าวค่ะ ยายมัวมาฟิล มาถ่ายภาพ บรรยากาศธรรมชาติให้ท่านผู้ชมชมอยู่ นะคะ ก็เลยขออนุญาตยกกล้องมาใกล้ๆนกก่อนนะคะ เนี่ยค่ะนู่นค่ะ ตัวก็บินผ่านไปก็มีนะคะ ตัวก็อยู่ในน้ำเนี่ยค่ะ ในคูนี่แหละ อ่ะ ดูกัน ชมกันเลยค่ะ สดๆเลย นะคะ ส่วนเด็กๆเขาก็จะกินข้าวกัน เราก็จะตั้งกล้องให้ยายนกกระยางเขาเป็น ได้แสดงหน่อยวันนี้ดูสิคะ บินขึ้นไปแล้ว เห็นยายถือกล้องมาตั้งนะคะ นู่นนะคะ ขึ้นไปเกาะขอบรั้วอยู่อ่ะ เดี๋ยวก็ลงมาละ วันนี้ฝนตกดีมากทั้งคืนเลยนะคะ ฝนตกติดกันไม่น้อยกว่า4 ชั่วโมงเลยค่ะ ท่านผู้ชม น้ำก็เยอะ ผักก็งาม อันนี้ก็กะหล่ำปลี กะหล่ำดอกนะคะ บรอกโคลี่ เนี่ยค่ะ ปลูกไว้3อย่างเนี่ยนะคะ 4กระถาง ส่วนอันนี้ก็เป็นมะเขือยาว มะเขือม่วงเนาะ มีหัวหอม มีกระเทียม มี ฝรั่งเนาะ เขาเรียกอะไรนะ หน่อไม้ฝรั่ง แล้วก็มี ผักขึ้นช่ายด้วยนะ ของโปรด มา ในนาในสวนของเราก็จะมีนกมาเยอะมากนะคะ มีทั้งนกเอี้ยง เมื่อเช้านี้กิ้งโคงหัวขาวมาสวยๆค่ะ แล้วก็มี เจ้านก กระแตแต้แวดนี่ก็ยืนอยู่ปกติทุกวันอยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะคะ นะคะ วันนี้ก็มายืนสงบนิ่งอยู่ที่เดิม นะเขาก็จะมาเป็นคู่ค่ะ ที่บินออกไปเมื่อกี้ก็คือ นกสีฟ้าขนสวยๆนี่ก็คือนกกระเต็น เป็นนกกระเต็นอกขาวค่ะนู่นนะคะ สมาชิกประจำสวนของเรานะคะ ก็จะมีเจ้า เห็นไหมคะ ตัวเขาจะออกสีน้ำตาลเนี่ย จะเห็นเวลาที่เขาขยับนะคะ นั่นแหละคือนกกระแตแต้แวด คู่ของเขาก็จะยืนอยู่ตรงมุมนี้ นะคะ ก็จะดูยากหน่อยจะเห็น อยู่ข้างต้นทุเรียนนะคะ ส่วนต้นนี้ต้นกล้วยก็จะมีอีกตัวหนึ่งอยู่ไป พาชมบรรยากาศรอบแต่เช้าเลยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวอีกหน่อยฝนจะลงมาแล้วเราจะไม่มี เขาเรียกว่าบรรยากาศนี้ให้ชมเนาะส่วนในรังนี้ก็เป็นรังที่ทำเอาไว้ไม่นึกว่าจะมีนกมาอยู่นะคะ เราก็ได้ ครอบครัวนกมาอยู่จริงๆค่ะเขาก็เอากิ่งไม้เล็กๆเหมือนกับเวลาเขาสร้างรังนั่นแหละค่ะเอามาวางไว้ข้างในแล้วเขาก็วางไข่ ค่ะเขาออกไปแล้วนั่นนะคะทำท่าบินเหมือนตัวเองเจ็บเจ็บฉันเจ็บขาฉันเจ็บนู่นนะคะบินไปลงอยู่ขอบนู้นนะคะทั้งคู่เขาเลยนะคะเป็นพ่อนกแม่นกค่ะนู่นแหละ ทำท่าบอกว่าฉันเจ็บขาฉันเจ็บขาตามฉันมาตรงนี้นะเขาต้องการหลอกล่อให้เราหนีไปไกลๆลูกเขานะคะเนี่ยค่ะความรักของแม่กับพ่อเดี๋ยวเราส่องกล้องขึ้นไปดูลูกเขาหน่อยนะคะ เช้านี้ลูกเขาอยู่ดีไหม นะตอนนี้ตอนแรกมี2ตัวนะคะตอนนี้เหลือตัวเดียวแล้วค่ะก็ไม่รู้ตัวไหนนะคะมาเอาลูกเขาไป กินเห็นไหมคะท่านผู้ชม ยายก็ส่งกล้องขึ้นไปเหนือหัวยายแล้ว ยายก็มองไม่เห็นละท่านผู้ชมจะมองเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่ลองส่องให้ดูก่อน อาจจะติดขากล้องเข้าไม่สะดวก เนี่ยค่ะ เห็นแล้วนะคะ นั่งต้องมองอยู่เนี่ยค่ะ สวัสดีค่ะเด็กดี เอามาทักทายท่านผู้ชมนะยายขอถ่ายภาพหนูหน่อยนะเอาให้ท่านผู้ชมได้เห็นหน่อยว่าหนูเป็นลูกนกเขาชวาค่ะ หนูไม่ขยับตัวแล้วค่ะพ่อกับแม่สอนไว้ถ้ามีใครมาดูเราต้องอยู่นิ่งๆเลยเนี่ยค่ะป่ะเราก็ปล่อยเขาไว้นะคะไปดูเด็กๆของเรากินข้าวกันดีกว่านะท่านผู้ชมก็ได้เห็นบรรยากาศแล้วเนี่ยค่ะสุดหล่อก็ไม่หนีไปไหนเลยนะคะมานั่ง เป็นกำลังใจปะลูกแมนเราไปกันเถอะปะไปกินข้าวกันเนาะปล่อยให้น้องนั่งกัน ดูกันอยู่ตรงนี้แหละปะ สวัสดีท่านผู้ชมทั้ง8ท่านนะคะ สวัสดียามเช้าใช่ไหมคะวันนี้ <laughs> อากาศสดชื่นสดชื่นเนาะ ยายมาเอาข้าวให้เด็กๆกินกันก่อนดีกว่า เตรียมภาชนะไว้รอให้เขาแล้วนะคะพาไปชมบรรยากาศเลยแต่เช้าเลยวันนี้ มา เด็กดี มาพี่บุญอย่าไป ดุน้องนี่ให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่ามีอาหารเม็ดให้ด้วยนะคะ อาหารเม็ดเยอะ มาแล้วค่ะที่ว่ารอสั่งอยู่นะคะตอนนี้ก็มาแล้วนะคะเป็นอาหารเม็ด Smart Heart เนาะ Smart Heart อันนี้ให้กินกันพร้อมกับกินข้าวผสมลงไปนะอย่างที่ยายบอกอะค่ะเดี๋ยวอีกหน่อย ยายก็จะ งดข้าวแล้ว โอ้แดดมาแล้วเร็วเด็กๆเด็ดมาแล้วแดดมาแล้วจะงดข้าวแล้วจะไม่หุงข้าวแล้ว พี่บุญมาค่ะ พี่บุญอยู่ตรงกลางนี้โอ้มาแล้วแดดมาแล้ว แดดส่องมาสดๆเลยค่ะ นี่ของพี่แมนพี่ด้า เด็กน้อยบ้านนาใครหิวข้าวลุกขึ้นมาเร็วๆ ขยำให้ซะหน่อยนะคะ โอ้ของพี่บุญเยอะมากพี่บุญมา มาพี่บุญมานี่ มาเลยมาเลยค่ะ กินเลยค่ะลูก แพนด้าเมื่อไหร่จะมา นี่ของแพนด้านะแพนด้าเอาเร็วเอาดิดุกดิเอาเร็วมาเร็วมาเร็วแพนด้ามา เอาเร็วมา มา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  วันนี้รู้สึกจะบอกว่ายายประท้วง แมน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 ครับแมน ลงมาลงมามาเร็วเร็วเร็ว มาเป็นเพื่อนพี่บุญหน่อยมากินข้าวเป็นเพื่อนพี่บุญหน่อยเร็ว พี่บุญบอกไม่มาเป็นเพื่อนพี่เลย แมนมา ด้ามาเร็ว ไปนอนรอกันอยู่ตรงโน้นแล้ว มันสายเกินไปแล้ว <laughs> สายเกินไปแล้วค่ะแพนด้าก็นี่ อยู่มุมนี้แพนด้าโน่นนะคะปาแมนก็ขึ้นไปสวนเสอยู่ที่ แคร่เลยนะคะไม่มีใครสนใจจะมาเลยไม่เหมือนพี่สาวเลย พี่สาวมาแล้ว ด้ามาหรือยัง มาแล้วค่ะยงเยะยงโยยมาแล้ว มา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  มาสวัสดีท่านผู้ชมก่อนสวัสดีครับเร็ว เร็ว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  เร็ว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  เรียกหายายตั้งแต่6 โมงมั่งตี 5มั่ง ยายทำชักช้าอยู่เลยชักช้าด้วยเลย อ่ะ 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 ทำท่าเหมือนกับพี่บุญสั่งเลยนะคะ พี่บุญทำท่าเหมือนสั่งน้องเลยนะคะ พี่บุญ หนูไปฮื้อใส่น้องทำไม พี่เกียร์ เดี๋ยวนะ เลย บุญบอกหนูไม่ได้ฮื้อใส่ใครเลยยาย มามาเร็ว มา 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 มากเลย มากเลยอ่ะมากก็กิน กินเลยครับ กินตรงนี้เลย ต้องไปพามาค่ะ <laughs> ต้องไปเดินพามาค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะอ่ะกินเลยลูกกินเลย เดี๋ยวยายถ่ายภาพให้นี่ถ่ายภาพวิดีโออยู่นะ ยายกำลังจับกล้องส่งให้ถ่ายพวกหนูกันอยู่นะ แพนด้าก็กินไปนะคะ เนี่ยคนเก่งค่ะคนเก่งกินเสร็จแล้วนะคะ เดินมุ่งหน้าจะไปหาที่นั่งรอ น้องก็จะไปกินดูของพี่ เหมือนเช่นเคยนะคะ พี่เขาสั่งให้ไปกินชามนั้นเหรอป้าแมน พี่เขาสั่งบอกมากินชามของฉันนี่มา ส่วนแพนด้าก็กินแล้วนะคะ ลงมือแล้วก็ ไม่ยุ่งค่ะ เจ้านั้นลงมือแล้วก็เครื่องสตาร์ทปึ๊ก ก็จะมีแต่พี่แมนนะต้องทำหน้าที่ไปกินให้พี่บุญ ส่วนของตัวเองนี่ไม่รู้ว่าพี่บุญสั่ง ว่ายังไงนะคะยังไม่มี เข้ามาแตะเลยค่ะ ยังทำท่าเหมือนกับ ต้องกินของพี่บุญก่อน แปลกดีเหมือนกันนะคะวันนี้ เพื่อนที่ดีที่สุดของยายก็คือพวกเขานี่แหละค่ะท่านผู้ชม บ้านใครเลี้ยงสุนัขก็คงจะรู้แล้วนะคะ อาหารมีก็อยู่ อาหารไม่มีก็อยู่ ดุก็อยู่ ไม่ดุก็อยู่นะคะ อยู่กับเราตลอดเวลาไม่มี หนีจากเราไปไหนเนาะแต่เขาบอกว่าผิดกับแมวใช่ไหมแมวนี่ก็อยากจะอยู่กับเจ้าของนะแต่ถ้าเราไม่ให้กินนะเขาก็จะออกไปหาอะไรกินเองได้ แต่น้องหมาของเราเนี่ยนะคะ ออกไปหากินที่ไหนไม่ได้แล้ว ยิ่งบ้านยายให้อยู่ไม่ออกไปถนนแบบนี้นะคะ ยิ่งไม่มีโอกาสเดินเลยค่ะ เดี๋ยวยายเอาไปเทให้ปาแมนหน่อยนะคะ เพราะว่าปาแมนจะได้อาหารไม่มากค่ะ เหลือของพี่บุญนิดเดียวเองนะคะไปเอาไปส่งให้ปาแมนหน่อย พี่บุญก็จะเหมือนสั่งน้องค่ะดูแล้วนะคะเหมือนกับว่าบอกน้องว่าให้เอาข้าวไว้ให้ตัวเองเยอะๆหน่อย <laughs> ใช่ไหมใช่ไหมคะ ใช่ไหมเอ่ย ไม่อยากจะคุยกับยายหรอก ยายรู้ทัน เนี่ยมายกมือสองข้างให้ยายใหญ่เลยค่ะ มาไฮไฟกับยายใหญ่เลยยายรู้ทันนี่ ยายจะถ่ายหน้าให้ดูเขามายืนอยู่ตรงนี้นะคะดูสิเขาจะหลบกล้องอีกไหม เอ๊ะใครรู้ทัน อ่ะรู้ทันรู้ทันอ่ะหลบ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  ไม่อยากเห็นหน้าแล้วไม่อยากให้เห็นหน้าแล้ว อายจริง ไหนใครรู้ทันหนูนะ ยายรู้ทันหนูใช่ไหมหันหน้าหนีกล้องตลอดเลยค่ะ อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ ทำไมหนูไม่ใส่ทำไมหนูไม่มองกล้องตรงๆอ่ะลูก ขอดูหน้าหน่อยนั่นวันนี้ฝนตกทั้งคืนนะพื้นก็เปียก ลงมานอนสบายเลยใช่ไหมเย็นพุงเลย เย็นพุงไม่ต้องวิ่งเข้าสวนเลยใช่ไหมลูก ดูเขาจะมีความสุขมากไปแล้วตาก็คอยชำเลืองมาทางน้องอยู่นะว่าเจ้าน้องของฉันมันกินข้าวไปถึงไหนแล้วนะ วันนี้แดดไม่มีค่ะท่านผู้ชมฝนตกทั้งคืนไหมตกค่ะใครไปงานลอยกระทงสุโขทัยกันบ้างคะ ได้ข่าวว่าฝนตกดีจังเลยใช่ไหมคะรถก็ติดด้วยน่าสนุกดีนะคะ <laughs> ไม่ได้ลงไป ลอยกระทงเนาะ เขาผ่านหน้าบ้านลูก เขาผ่านถนน ไม่ใช่ที่ส่วนเรานะเป็นถนน น้องเขาก็กินข้าวอยู่น้องกำลังกินอยู่ ชวนน้องไปเที่ยวอ่ะ ดูสินะสุดหล่อของเราเห็นไหมคะสุดหล่อแพนด้าครับ ทานข้าวเก่งๆนะแพนด้านะ แหมแพนด้าบอกยาย เรื่องกินไม่ต้องห่วงเลยหนูกินง่ายหนูกินง่ายจริงๆค่ะแพนด้าเนี่ย ยกเว้นแต่ว่าถูกพี่บุญ ห้ามเนาะน้องก็ถึงจะดูเงียบๆนะคะแต่ถ้าพี่บุญไม่มีเสียงอะไรเงี้ยเขาก็จะกินกันสบายๆ ดาหมดหรือยังยายเติมให้เอาไหมลูกมา มียายเติมให้ เดี๋ยวไม่ได้เนาะมา แมนแมนเติมให้แมนแมนหน่อย มันก็เหลือไว้ให้เจ้าภาพใหญ่เขาค่ะ เผื่อเขาจะมาตรวจเขามองใหญ่เลยค่ะ มองใหญ่เลยว่าเอาไปหมดแล้วมังยายเนี่ย ดา ด้าไปแล้วค่ะบอกหนูรับผิดชอบของหนูแล้วยาย <laughs> รับผิดชอบได้เยอะแล้วยาย ยังไม่หมดนะ ยังไม่หมดนะใครที่กินไม่หมดยายจะเก็บไว้ให้มื้อกลางวันนะเอามื้ออื่นเนาะ เก็บไว้เอามาแจก ใครทำดีก็แจกรางวัลใช่ไหมลูก ใครทำดีก็มีรางวัล ไปถึงไหนกันแล้วคะท่านผู้ชมยังอยู่กับเรา11ท่านนะยังชมหนูอยู่ ยังชมพวกหนูอยู่นะแพนด้าไปนู่นแล้ว แพนด้าอยู่นู่นแล้วแต่ปลาแมนยังกินอยู่ค่ะปาแมนเก่งจังเลย เก่งจังเลยค่ะ มันอยากนั่งเหรอ อยากนั่งเหรอลูก บุญมา ได้เวลาแล้ว ออกไปแล้ว มา กินชามน้องเลย มากินชามแพนด้า ฮัลโหลมาเลยชามนี้เลยลูก กินกับของแพนด้าเลย เก่งมากค่ะ นี่แมนล่ะ ไอ้แมนกินอย่างไหนดูสิ ให้ผู้ชมดูนะคะ ปาแมนกินเหลือวันนี้ปาแมนกินเหลือ ต้องให้อาหารบำรุงพิเศษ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 นั่งลงก่อน นั่งค่ะนั่งเรียบร้อยก่อนนะคะ ห่วงแล้วว่าแพนด้าเขาได้ไปแล้ว แพนด้าได้เที่ยวแล้วหนูยังต้องมา ทำท่าอะไรกับยายอยู่เนี่ย ยังต้องมาแสดงอะไรกับยายอยู่เนี่ย คุณบอกเราอยู่เป็นเพื่อนกันนั้น ยายเขาให้กินข้าวให้หมด ยายให้เรากินข้าวให้หมดไหม ตาเขาอิ่มแล้วใช่ไหมคะ อร่อยไหม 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 อร่อยหรือเปล่า สนใจแพนด้ามากเลยแพนด้าไปทางโน้นน่ะ ด้าไม่ยอมมากินหรอกด้าเขาไปเจออะไรหรือเปล่ายาย จะไปเจออะไร สนุกสนุกหรือเปล่ายาย <laughs> ไปจากจะดูแพนด้าอย่างเดียวเลยนะคะปาแมนตอนนี้ ด้ากลับมาแล้วค่ะ ด้ากลับมาแล้วด้าบอกมากินของฉันทำไม กินเลยด้ากินเลย กินเลยด้ากินเลย ก็นึกว่าหนูจะไม่กินแล้วยายก็เอาแบ่งให้ปาแมนหมดเลย ไปเขาบอกไล่ปาแมนไปไกลๆ ไปให้ไกลของฉัน อันนี้กินใกล้กัน <laughs> กินอยู่ใกล้ๆกัน ปกติยายจะให้อยู่คนละทิศนะคะ <laughs> วันนี้พี่บุญไปแล้วไม่มีตัวกัน ต้องให้อยู่ใกล้ๆกัน จะมีรายการขัดเคี้ยวเคี้ยวฟันกันให้ชมอีกเหมือนเช่นเคยนะท่านผู้ชม นี่แหละค่ะเลี้ยงหมาเขาก็จะเป็นหลายความรู้สึกให้เราได้เห็นเนาะความรู้สึกน่ารักของพวกเขาละค่ะถ้าใครรักหมาก็จะมองว่าน่ารักนะคะ ก็จะมีตัวกันคือพี่บุญนะทุกทีก็จะมีตัวกันให้อยู่ตรงนี้แหละแต่วันนี้พี่บุญกินแล้วไปแล้วค่ะพี่แมนก็เลยต้องมารับหน้าที่ <laughs> กินข้างๆกับแพนด้า แต่ดีนะคะเขาไม่ทะเลาะกันเนี่ยแมนก็จะกินจน ชามเกลี้ยง กินหมดแล้วค่ะป้าแมนบอกฉันกินเสร็จแล้วนะด้าเดินแอบแอบเอียงเอียงไปข้างหลังนะสงสัยจะชวนแพนด้าไปเที่ยว ด้าบอกขอฉันกินต่อนิดนึงก่อนนะแมน กินก่อนนิดนึงนะเดี๋ยวยายเขาจะว่าเอากินข้าวไม่หมดชาม แมนบอกเอากินเข้าไปฉันยืนคอยแกอยู่ตรงนี้แหละ นั่นค่ะ เดินวนไปหนึ่งรอบนะคะเพื่อนยังไม่เสร็จก็เลยหันออกไปทางโน้นค่ะ เตรียมจะพาเพื่อนไปเดินสวนแล้ว ส่วนเพื่อนก็หันซ้ายหันขวาไว้เขาไปกันหมดแล้วเว้ยไม่มีใครอยู่เลยชามนี้อร่อยเปล่าเนี่ยทำไมไม่มีอะไรเหลือเลย โอ้ ไปกันหมดอย่างนี้แล้วชามนี้ล่ะชามนี้ก็ไม่มีอะไรเหลือเหมือนกัน ยังไงก็ต้องเดินมาดูแล้วมั้งดูไหมคะจะดูไหมคะแพนด้า แพนด้าจะดูไหมคะแล้วชามของหนูอ่ะ ฮะชามของหนูอ่ะหมดยัง หมดยังครับ แพนด้าบอกไม่หมดอะยายยังเหลืออยู่เยอะเลยค่ะ โอ้ยน่าสงสารจังเลย วันนี้จะพาไปชมสวนนะจะพาไปดูน้ำท่วมในสวนค่ะฝนตกหนัก อ่ะ กินก่อนไม่ต้องมาหายายกินกินนี่ ตรงนี้ มา ตรงนี้มา มากินนี่มา เร็ว มาบุญบุญมาน้องไม่กินแล้วเดี๋ยวเขาเป็นบุญบุญไป เอามาบุญบุญมา ด้าก็จะคอยแต่มาแอบหลังยายดมยายอยู่นี่แหละเอากินพี่บุญกินยายจะลุกให้อ่ะกิน นะคะ ยายก็จะมาแอบอยู่ข้างหลังเหมือนเดิม นะคะอยู่หลังกล้องตลอดเพราะว่ายายไม่ได้ติดไมโครโฟน เดี๋ยวนะด้าเดี๋ยวพาเข้าสวนนะ ใช่ไหมด้าจะพาท่านผู้ชมเข้าสวนใช่ไหมไหนมาคุยกับท่านผู้ชมสิ ท่านผู้ชมครับ ผมจะพาท่านผู้ชมไปสวนนะครับ ไปดูน้ำท่วมครับมันจะเข้าเหรอถ้าฝนตกน้ำท่วมนี่ไม่มีตัวไหนเข้าสวนหรอกค่ะท่านผู้ชมเด็กๆจะไม่เข้าเลยนะแต่ยังไงก็ต้องลองดูนะ ว่าวันนี้เขาอาจจะ ไปก็ได้นะลองดู มาเร็ว พาไปสวนกันเร็วใครจะพาท่านผู้ชมไปชมในสวนบ้าง ไป วันนี้ใครจะพาท่านผู้ชมไปชมในสวนกันบ้าง ดูสิ นี่ต้นแรกเลยเนี่ยคืออันนี้ต้นอะไรต้น ละมุด นี่หลายลูกเลย เราจะพาท่านผู้ชม ชมต้นละมุดกันเนาะแม่เนาะมาชมตรงนี้มา มาดูต้นอะไรเนี่ย มานี่มา มาเร็ว มาไหม มาไหม มันเปียกอะยายมันเปียกนี่โน่นนี่เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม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 ชอบไหมชอบบุญอะไรชอบเปล่าชอบไหม ตรงนี้แห้งๆไหม แห้ง เปียกไม่มากหรอก แค่นี้ นะคะดูนะคะแพนด้ามาเร็ว ด้ามาไหมด้า มาพาท่านผู้ชมชมหน่อยมานี่มานี่ยายมีต้นนี้ให้มาด้ามา มาเร็ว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 มา มาเร็วมาเร็วมา เดินไปแล้ว ดินตรงนี้จะเปียกนิดหน่อย นะคะ ก็เด็กๆพาไปชมได้ เท่าที่ยายพาไปนี่แหละค่ะไม่ชอบเปียกฝนกันไม่ชอบดินเปียกเดี๋ยวยายจะพาไปเองนะคะ ไปดูว่าน้ำมันขัง ในสวน สวัสดีค่ะ